สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนของวันที่แปดนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่ๆผมหาแผ่นกระดาษอันนี้ไม่เจอนะครับพี่ๆว่าจะมาสรุปผลให้ได้รับชมเนาะนะครับผมน่าจะไม่ทิ้งก็ลืมไว้ที่ที่ทำงานนะครับเมื่อคืนนี้ของเรานะครับ ในสองตัวในสองรอบนะครับมาสองตัวเด่นเจาะหนึ่งรอบนะครับในรอบลาวสามัคคีเนี่ยหลุดนะครับส่วนในรอบลาวสามัคคี vip เนี่ย มาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับก็ ผลที่ออกเนี่ยสี่ แปด แปดกับสอง สี่นะครับเมื่อวานนี้ผมให้แปดรูดสี่ไปนะครับถ้าเกิดใครรูดสี่ในรอบนี้เข้าไปที่สอง สี่นะครับหรือใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดก็เข้าไปที่แปด แปดนะครับ ส่วนในลาวสามัคเอลาว vip นะครับเมื่อคืนนี้ผมให้สี่กับศูนย์นะครับรูดศูนย์เนาะถ้าเกิดใครนะครับวิ่งรูดที่สี่นะครับผลที่ออกสี่ ห้า สี่กับสี่ สี่นะครับเนาะเรามาในตัวเจาะนะครับรอบนี้มาในตัวเจาะสี่ ห้านะครับห้า สี่เนาะมาตัวกลับแต่ถ้าเกิดใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับรอบนี้ก็ยินดีกับพี่ๆด้วย เมื่อคืนนี้เบิ้ลเบิ้ลทั้งสามรอบเลยนะครับพี่ๆลาวสามัคคีเบิ้ลสามสามนะครับลาวสามัคคี vip เบิ้ลแปดแปดนะครับลาว vip เบิ้ลสี่สี่นะครับเมื่อคืนนี้เบิ้ลคักเบิ้ลแน่นะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้ก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม สำหรับในค่ำคืนนี้ของเรารอบแรกผมได้สอง แล้วก็แปด นะครับให้รูดไปที่แปดนะครับผม สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สามนะครับสามตัว สอง แปด สามนะครับ ตัวเน้นก็แปด สาม แปด ศูนย์นะครับ สอง ศูนย์นะครับผม ส่วนแนวทางลาวสามัคคี vip นะครับผมได้ สามแล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับผม สามสอง สามสี่ สามแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะครับเม็ดเดียว เจ็ดสามสี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว vip นะครับ ลาว vip ผมได้สามแล้วก็เก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า สามสี่ สามห้า สามเก้านะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่สามเก้าห้านะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางลาวรอบดึกเนาะถ้าชื่นชอบยังไงก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ